<chuckles> EP 2เดิน เขา ปิดวิดีโอเฉยนะมือไม่อยู่ตรง <chuckles> ให้ถือโทรศัพท์จะไปอีก้า จะพากันไปอีก้าไปเอาไอ้นี่ ไปเอาของที่สั่งเขาก็ต้องอีก้าไปใส่ถุงมือก่อนนะมันเย็น <chuckles>
เนียนหู เนียนหู
ใส่ถุงมือกันหนาว ไม่ใช่ คือเดินไปอีก้านะ ถ่ายดูรอบๆบ้านไปด้วย ไปอีก้าแต่ถือถุงคุก ไปไหนคะ ไปไหน ดูแต่ในโทรศัพท์เดี๋ยวสะดุดล้ม โอเคเราจะไปอีก้าเอาของมาได้ถือเอง <chuckles> ไม่ไว้ใจ <chuckles> ถือเองไม่ไว้ใจ เดี๋ยวทำร่วงเหมือนเมื่อกี้ อยู่ ปิดกล้องเฉยเลย <chuckles> ตามหลัง ไปไหน มาไม่ต้องไปดูบ้านเขาเลยมานี่ มา เดี๋ยวถอยหลังแค่เดินนำหน้ามันก็จะล้ม ดูทำ อะไร นานๆได้ออกมา มันไม่อยากเข้ากล้อง มาเล่นทำมาเล่น ตัวเขียวๆกระดุกกระดุก เดินออกกำลังกายบ้าง ในหิมะ ทำไอ้นี่สิ สโนว์บอลดิ ทำเป็นเปล่า เดินเล่นเดิน พี่เท่าเฮ้ยเท่าไอ้เท่า ตอนนี้เขา60เขาก็เหมือนให้เอาเลขกลับ เอาศูนย์นำหน้า6ตามหลังเขาเพิ่งจะ6 ขวบ <chuckles> ส่วนแม่นะ52ก็บอกว่า25ทำไมทำมากูแก่ประมาณนี้ไอ้ห่าเอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเดินไปหัวเราะไปเนี่ย ถือว่าออกกำลังกาย นานๆจะได้ออกมาสู่โลกภายนอก <chuckles> ไม่ลง <chuckles> เห็นมันอ้วนๆอย่างเงี้ยมันเดินไวนะ <chuckles> มันเดินไวกว่าเราอ่ะ เราก้าวตามมันไม่ทันเหนื่อย โอเค เดี๋ยวเราจะไปอีก้าแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบ้านพี่ไหม นี่กำลังจะเดินไปบ้านพี่ไหม เพราะว่าบ้านพี่ไหมอยู่ข้างอีก้า จะเดินมาทางนี้ เนี่ยตอนหน้าร้อนเราก็ขี่จักรยาน ตอนหน้าหนาวมีแต่หิมะขาวพรึดขาวพรึด หิมะตกตอนกลางคืน ไม่อยากให้ตกตอนเช้า <chuckles> เดี๋ยวคุณหลวงไปทำงานเราก็อยู่บ้านคนเดียว ตอนนี้มีเวลาเลยมาถ่ายให้ดู <chuckles> ไม่มีคลิปจะลง ไม่มีคลิปจะให้แฟนคลับดู ลูกชายบอกอยากเห็น หลานบอกอยากเห็นจังเลยย่า อยากเห็นหิมะ อยากมาเล่นหิมะ อยากเอามาอยู่ ตอนนี้เอามายาก เพราะว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่มาเรื่อยๆ ขอให้จบไปเถอะนะ โควิดหรือโรคอะไรต่างๆ ไม่ต้องมีมาเลย ให้สภาพเหมือนเดิม จะได้ไปมาได้สะดวกสบาย เอาลูกเอาหลาน เอาเพื่อนๆมาเที่ยว เที่ยวต่างประเทศ เราก็จะได้กลับเมืองไทยอย่างสบาย นะคุณหลวงอะ <chuckles> คุณหลวงไม่ได้กลับเมืองไทย 5-6 ปีแล้วแกคิดถึงเมืองไทย <coughs> น่าสงสาร <coughs> ไปเมืองไทยก็ไม่เคยได้พาแกไปเที่ยวไหน ตั้งใจว่าถ้าเกิดปีนี้โควิดมันดีขึ้นจะพาไปเที่ยวให้ทั่วเลย ให้ทั่วประเทศไทยเลย <chuckles> แกจะได้สมใจอยาก สงสารแก <sighs> จะทำสิ่งที่ตั้งใจทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยถ้าไปเมืองไทยครั้งนี้ เดี๋ยวถึงอีกา แกบอกว่าขับรถไปไหมบอกไม่เดินดีกว่า ออกกำลังกายกันบ้าง ฉันจะเป็นง่อยแล้วนั่งนั่งนอนนอนอยู่ในบ้าน ถ้ามีเพื่อนแม่นาก็อยากออกเดินทุกวัน จะให้มีคลิปให้ดู จะถามแม่ยายไหม จะชวนแม่ยายไหมเดิน แม่ยายไหมแกก็ชอบเดิน แม่นัดแกเดิน พรุ่งนี้ให้แกเดินไปหา แล้วเราก็ได้ถ่ายคลิปดูกัน ถ้าแกไปนะ ถ้าแกไม่ไปแม่นาก็อยู่บ้าน ไปชวนแก <coughs> หนาวไหมอ้วน Are you okay? หลบหลบ You okay? ยิ้มดูท่ายิ้มยิ้ม ดูท่ายิ้ม ท่ายิ้มก็น่ารักหันหลังให้อีกนะ ท่ายิ้มก็น่ารัก Sakna Thailand Jag pratar om
Ja, USA.
säga så. Saknar jättemycket eller hur många år du inte i Sverige? Fem? Ungefär 5 va?
Si.
สี่ <laughs> 4 ปี 4 ปีจริงอ่ะแหน Jag tre varför du fyra?
Ja, men i april 4.
<laughs> แม่นาจำผิดแกจำง่ายความจำดีแล้วเนี่ย <laughs> แม่นาว่ามันนานมากที่ไม่ได้ไป และใจของเรานานมาก ไปปีไปแต่ละปีนี่ก็ว่ามันไอ้นี่แล้วนะ นี่ไม่ได้ไปเลยก็คิดว่านาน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 แสนนานนี่ไงอีก้าก็จะถึงละ เดินอ้อมไปทางนี้ อีก้า <laughs> ทำเสียงทำเสียง <laughs> ทำเสียง <laughs> ทำเสียง ไม่ยอมเดินหน้าทำมาทำเสียงตามหลัง ไม่รู้แม่ยายไหมแกจะอยู่บ้านหรือเปล่า หน้าบ้านแม่ของแม่ยายไหม ทางขาวๆเนี่ย นี่เยอะอินเตเยอะอินเตเดี๋ยวมันเล่นไม่เป็นอีกแล้วมันเอาขามาขัดจะให้เราล้มนี่เนี่ย เดี๋ยวอินเตบูดูไปแอมบูเลนซ์เขามาแฮมตะ แหม
Nej, ta emot.
แหนเยอะอินเตหยวนบางทีมันเล่นอะไรมันไม่ค่อยรู้เรื่อง เล่นอะไรเหมือนบางทีก็มีผัวเหมือนมีปัญญาอ่อน <laughs> นึกจะเล่นอะไรมันก็จะเล่นแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ แก่แล้วไม่รู้เรื่องอยากให้กูนอนเป็นนอนสบายมั้ง เอาถือปลาไปให้ยายไหม ปลาอะไร ให้ถือปลาเอาถือกล้องอะ โฮลิโมบินอีงาสต็อปนะ สวัสดี <laughs> โซโซ อ่ะ เปลี่ยนมือก่อนเปลี่ยนมือกล้อง อันเจหุ่นแหละมา อันเจ เดี๋ยวก่อนแล้วแหละมา แล้วก็เดิน เป็นเดียว ร้อนแดด ถ้าไปหาแม่ใหญ่ไหมกันแท้ Kanske hon inte hemma. Hur kan lämna ปลา
Mm.
แมว แมวมากินไหม
Kan
หรอ เออซ่อมมันก็บินอีกแล้วมั้ง เสียงติ้งตอง โอเค โอเคเฮโด